พี่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมคะสวัสดีแขกของเราพี่ชื่
ดีครับ
ใหม่เสมอจนสุขสำราญครับ
อว่าใหม่เสมอปีนี้อายุเท่าไหร่จ๊ะ
53ครับ
อยู่กับกองทัพธรรมมานานแค่ไหนจ๊ะ
30 ปีครับ
30 ปีเหรอแล้วอยู่ในหมู่บ้านเลยไหมหรือว่าอยู่บ้านตัวเอง
ไปปฏิบัติธรรมที่สันติอโศกครับ
ถามหน่อยเรื่องชื่อเนี่ยใหม่เสมอ ชื่อนามสกุลนี้ตั้งเองใหม่ใช่ไหมมัน
เป็น
ไม่
คล้ายๆคล้ายๆกับเดี๋ยวก่อนนะ
ไม่ใช่ครับ
เป็นชื่อนามสกุลของสันติอโศก
คล้ายๆกับตายแน่มุ่งมาจนใช่
อ่า
ใช
ไหม
อ่าครับครั่บ
นี่คืออะไรนะใหม่เสมอจนสุขสำราญเป็นคนจน
คือ ใช่ครับ
เหรอยังไงฮะแนวคิดยังไงครับ
จด คือใหม่เสมอเนี่ยเป็นชื่อที่ผมฟังธรรมพ่อครูนะครับแล้วรู้สึกว่าประทับใจพ่อครูมีนามปากกาในการเขียนหนังสือแต่งเพลงเยอะมาก
ครับ
ใช่
หนึ่งในนามปากกานั้นก็คือว่าเก่าสมัยใหม่เสมอ
อ่
เอ
อ่า
าเก่าสมัยแต่เราใหม่เสมอ
อ
คือเก่าสมัยนี่หมายความว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าอ่ะจากกาละไหนผ่านมาก็แล้วแต่อาจจะเป็นเรื่องเก่าแต่ทุกครั้งที่เรานำมาใช้เนี่ยไม่ว่ายุคไหนสมัยไหนก็เป็นสิ่งที่ใหม่เสมอตลอด
อ๋อ
ก็เป็นธรรมะพระพุทธเจ้าที่ใหม่เสมอตลอด
ครับ
อืม
เวลาครับ
ครับ
และคำว่าจนสุขสำราญก็คือคนจนชาวอโศกมีคนที่นามสกุลจนเยอะมาก
ค่ะ
อ่า
เช่นกล้าจนมุ่งมาจนอย่างที่พี่เคยได้ยินนะครับ
เออกล้า
อ่า
และผมก็เป็นหนึ่งในนั้นก็คือจนสุขสำราญสุขสำราญก็คือเราไม่โศกไม่เศร้าเราไม่ใช่คนจนที่ไม่มีที่ไปอนาถาหรืองอมืองอเท้าขอรับความช่วยเหลือจากคนอื่นอันนี้เราไม่ใช่เราจนแต่
จน อืม อืม
อืม
สุขสำราญและแบ่งปันให้กับผู้อื่นโดยที่ไม่มีสิ้นสุดครับ
ค่ะไม่หวังสิ่งตอบแทน ค่ะแล้วพี่รู้จักทักษิณไหมทักษิณมุ่งจนรวยอ่ะ
<laughs> แล้วก็สุขสำราญใช่ไหมครับ รวยจนสุขสำราญใช่ไหมครับ
รวย <laughs> มุ่งจนรวยจนสุขสำราญนำคุณปัญญาว่า
เวลาเขียนต้องหลังบัตรประชาชนด้วยแล้ว
เออ วันนี้เนี่ยนะคะ นี่คือตัวแทนของกองทัพธรรมท่านผู้ชมคะกองทัพธรรมเนี่ยครั้นเมื่อไหร่ก็ตามทีที่มีเกิดเหตุบ้านเมืองเนี่ยนะคะเมื่อไหร่ที่กองทัพธรรมเนี่ยเดินทัพออกมาสมทบกับผู้ก่อการใดๆก็ตามทีเมื่อนั้นเนี่ยมันคือจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นของกองทัพธรรมเนี่ยนะจะเป็นจุดเริ่มต้นที่คืออารยะขัดขืน นะคือฉันนั่งเฉยๆฉันจะบอกผู้คนว่าฉันมาอยู่ที่นี่แล้วนะผู้คนจะต้อง ได้เห็นฉัน แล้วก็จะรู้ว่ามาที่นี่เพื่ออะไรกองทัพธรรมเข้ามาสมทบกับคปท.ตั้งแต่วันไหนคะ
น่าจะประมาณ1สัปดาห์ได้นะครับความเห็นที่เข้ามานั้นคือเราก็ดูสัญญาณของทิศทางสังคมว่าตอนนี้ทิศทางสังคมเนี่ยรู้สึกอย่างไรบ้างขณะเดียวกันเราก็ไม่ได้ไปหลงทิศทางซะทีเดียวนะครับขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ดูแล้วว่าการที่คุณทักษิณนะครับใช้ความสามารถไม่ว่าจะด้วยเหตุผลกลใดก็ตามความสามารถทั้งภายในภายนอกของเขาเนี่ยพยายามที่จะออกจากโรงพยาบาล
ค่ะ
ตำรวจอย่างเท่ๆเหมือนที่ได้ลั่นวาจาไว้ว่าจะกลับมาอย่างเท่ๆซึ่งเราก็รู้สึกว่าสิ่งแบบนี้มันทำให้กระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยกำลังถูกสั่นคลอนด้วยอำนาจอิทธิพลของคุณทักษิณและบริวารทั้งหมดนะครับเรารู้สึกว่าสิ่งแบบนี้ไม่ถูกต้องตามที่สื่อต่างๆได้รายงานมาเพราะฉะนั้นเราก็รวบรวมนะครับความคิดความเห็นจากหลายๆฝ่ายทั้งบวรแต่ละบวรนี้สันติอโศกก็คือแต่ละพุทธสถานนะครับจิตสำนึกของความรักประเทศชาติและสิ่งต่างๆที่เราได้ทราบพวกเรากองทัพธรรมจึงได้ขนขวายกันเดินทัพออกไปจากในที่ตั้งของเราเพื่อไปสมทบเป็นหน่วยพลาธิการเป็นหน่วยสนับสนุนส่วนคุณตั้มนะครับกับสปปสเนี่ยเป็นหน่วยที่หัวเจาะทะลวงผมมีโอกาสได้คุยคุณตั้มแล้วบอกคุณตั้มว่าคุณตั้มกับสปปสคปทเนี่ยเป็นเสมือนหัวเจาะ
ค่ะ อืม ค่ะ
พี่ปองเคยเห็นเวลาเราไปเจาะภูเขาเจาะอะไรไหมครับมันจะมีหัวเจาะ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 ไป
อืม ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
อ่า
ตอนนี้เจาะไปเจาะมามันต้องมีน้ำนะ
ค่ะ ค่ะ
น้ำฉีดเลี้ยงเพื่อไม่ให้หัวเจาะมันแดงมันแตกมันอะไร
ฮ่าฮ่า ค่ะ
กองทัพธรรมเปรียบเสมือนน้ำเลี้ยงคอยเลี้ยงหัวเจาะให้
อืม
มีความสามารถในการเจาะทะลุทะลวงได้เป็นหน่วยพลาธิการเราก็จะไปตั้งเต็นท์เราก็จะไปหาเก้าอี้หาโต๊ะหาอาหารต่างๆมาให้จัดการจราจรไปให้นี่คือหน้าที่หลักของกองทัพธรรมครับ
ค่ะ ค่ะ กองทัพธรรมเห็นว่าบุญนิยมทีวีไปแล้ว
ครับเป็นหนึ่งอันเดียวกัน
ก็คือถ่ายทอดสดไปถ่ายทอดสดด้วยคือเอาอาหารไปแล้วก็ถ่ายทอดสดด้วยวันก่อนนั้นมี เจ้าน้องคนหนึ่งคุณบุญยอดที่บูสกายอ่ะเดี๋ยวนี้เขาเป็นไทยทีวีใช่ไหม
อ่าอืม
ตกค่ำเขาเข้าไปที่เวที โอ้ส้มตำอร่อยเหมือนเดิมเลย <laughs> ขึ้นเฟซบุ๊ก
<laughs> เออ
<laughs> ส้มตำกองทัพธรรมอร่อยเหมือนเดิมเลย
ครับ
ขึ้นชื่อว่ากองทัพธรรมนี้อาหารนะครับพี่ปองครับพี่ยอดครับจะเป็น
ครับ
ค่ะ
อาหารค่อนข้างที่จะเป็นวัตถุดิบที่ไร้สารนะ
ค่ะ
แล้วก็แพทย์วิถีธรรมโดยดร.ใจเพชรกล้าจนก็จะเป็นตัวแทนของเราเหมือนกันที่ใช่ครับคุณหมอเขียวดร.
อ่า หมอเขียว
ดูแลสุขภาพด้วย <laughs> ใช่ไหมครับ
ใจ ครับอันนี้ก็
ใจเพชรยังกล้าจนเลยอ่ะ
อ่า
กล้าจนนะครับ
ใจเพชรก็กล้าจนคือ
เออ
ครับ
คนที่นี่คือไม่ได้ใช้เงิน
ชนแฟมิลี่ ครับ
ใช้เงินน้อยมากครับใช้เงินน้อยมาก
ใช้เงินน้อยมากใช้เงินน้อยมากคือจะเล่าให้ฟังก่อนเรื่องกองทัพธรรมที่เวลามาเนี่ยจะมาอาหารและยา
อืมครับ
คืออาหารและยาคือดูแลรักษาสุขภาพให้พวกคุณเนี่ยไปต่อสู้นะเราจะฟีดอาหารให้คุณนะอาหารดีๆอาหารดีๆเริ่มต้นมาจากอะไรมาจากวัตถุดิบที่เป็นธรรมชาติไม่มียาฆ่าแมลงใดๆทั้งสิ้น
อืม
สะอาดบริสุทธิ์แล้วก็ทำโดยที่ไม่ได้ใส่
ครับ
เครื่องปรุงแต่ง คือที่รู้ได้เพราะว่าตอนสมัยที่เราอยู่มัคควานนะจำได้ไหมมัคควานในทุกคนจำได้ไหมใครเป็นศิษย์เก่ามัคควานยกมือขึ้นเซฮะ ยกมือหน่อย
อืม
นะพวกมัคควานยกมือหน่อยมัคควานหมายถึงพันธมิตรหนึ่ง
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยเราก็ตั้งอยู่บนมัคควานใช่ไหมมัคควานหลังสรรค์คือเป็นครั้งแรกนะ คือเราไม่เคยคือ คือเป็นครั้งแรกอะในชีวิต เรายังไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตนี้เราจะนั่งกินนอนกินอยู่ที่บนสะพานมัฆวานได้ยังไงวะ นึกออกปะ มันก็จะอายุก็เพิ่งจะ40อ่ะ
อืมครับ
เอ๊ะมันจะเป็นนะและเช้าตื่นมาเนี่ยคือเราเข้าเช้าเราต้องตื่นตี 4ไปถึงที่เวทีตี 4:30แล้วเราไปถึงตี 4:30เนี่ยเขาก็จะมีกาแฟให้ก่อน กับขนมที่อาจจะมีเหลือจากเมื่อคืนคือขนมอ่ะกินขนมไปก่อนกุ๊บกิ๊บไปก่อนอะไรเงี้ยนะเสร็จแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ยก็จะมีกระด้ง จะมีพี่ที่ใส่เสื้อน้ำเงินผ้าถุงน้ำเงินถือกระด้งมาเลยนะกระด้งนี้จะมาวางข้างหลังเวทีทุกเช้าตรงเวลาเป๊ะคือเคารพธงชาติเสร็จปุ๊บเขาก็จะเดินมาจากท้าย ข้างหน้าเวทีอ่ะจะเป็นกองทัพธรรม ตอนนั้นเป็นครั้งแรกที่เรารู้จักกองทัพธรรมนะเราก็จะถือกระด้งมา กระด้งนี้ก็จะเป็นอาจจะมี กระทงใบตองใช่ไหมกระทงใบตองก็จะมีข้าวข้างหลังเวทีมีกี่คน20คนก็จะมีข้าว30กระด้ง30กระทงข้าวกล้องหอมมะลิอย่างดีเลยนะแล้วก็จะมีส้มตำ ส้มตำกินกับข้าวแล้วก็จะมี อาหารที่แบบทำมาจากสันติอโศกอ่ะ อาหารแบบใส่กระทงมาเราก็จะเป็นแบบ ให้ทุกคนมีช้อนของตัวเองแล้วก็เก็บไว้นะ
ครับ
ช้อนเราก็นั่งกินเนี่ยทุกวัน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 ปรากฏว่าเอ๊ะฉันทำม็อบไปทำม็อบมาทำม็อบมาทำไมตัวฉันใหญ่ขึ้น
ใช่ครับ เราก็เริ่มจะใหญ่ขึ้นมาแล้วครับ
เขาให้โควต้ากันคนละหนึ่งกระทงพี่กินเท่าไหร่ล่ะ
ก็กระทงเดียวนั่นแหละ
<laughs> มันอยู่ที่ว่าพี่เกินโควต้าไหม
คือ อาหารกองทัพธรรมเนี่ยอร่อยมาก
เออ
โดยเฉพาะลาบ เนยอร่อยมากคั่วข้าวทุกเช้าข้าวคั่วใหม่ทุกวัน
อืมี่ เออ
เฮ้ยจะมาทำคือทำเองทุกอย่างแล้วก็ทำเขาในครัวจะทำอะไรก็ตามทำสะอาดหมดทุกอย่างเลยเรากินข้าวกองทัพธรรมทุกวันจนเลิกเสร็จปุ๊บพันธมิตร2ก็กินข้าวกองทัพธรรมจนจบ
ครับ อืม อืมครับ
เราจึงบอกว่าบุญคุณกองทัพธรรมเนี่ยเยอะมากตอนกปปส.กองทัพธรรมก็มาช่วยก่อนเกิดกปปส.กองทัพธรรมออกมาพ่อท่านโพธิรักษ์โดนระเบิดไง
อืม อืม
จำได้มาตอนเสอ้ายอ่ะ
โดนแก๊สน้ำตา
พระยังไม่เว้นเลย
อืม เออ
โดนแก๊สน้ำตาครับ
ปาระเบิดแกน้ำตาฉันนึกในใจโถไอ้เวน
อืม
ตำรวจใช่ไหมตำรวจยิงแก๊สน้ำตาใส่พระ แล้วพระที่องค์แรกเดินนำหน้าคือพ่อท่านโพธิรักษ์แล้วข้างพระข้างหลังนี่โดนกันเต็มเลยฉันก็นึกในใจว่าขอสาปแช่ง
อืม อืม
จึงไม่รู้ใครไม่รู้จะสาปแช่งใครนะพ่อท่านโพธิรักษ์ก็บอกอย่าทำอย่างนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เสร็จแล้วมันก็พัฒนา
ครับ
อะไรขึ้นมาจนทั้งเกิดสามเสนแล้วก็เกิดกปปส.
ครับ
กองทัพธรรมก็มาช่วยวันนี้กองทัพธรรมมาอีก